อีเวนต์ฮาโลวีนของ Hay Day เนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่เคยเล่นอีเวนต์ Oktoberfest หรือเทศกาลขนมไหว้พระจันทร์มาเนี่ยก็คือจะเล่นอีเวนต์นี้ได้โดยแบบว่าไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าการเล่นเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นสองอีเวนต์ก่อนหน้านั้นมาก่อนนะครับเพิ่งมาเล่นอีเวนต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับผมผมก็จะมาอธิบายให้คุณฟังในคลิปนี้ครับผมก็อีเวนต์นี้นะครับผมมีระยะเวลาอยู่ทั้งหมดแปดวันนะครับผมก็คือตั้งแต่วันที่สิบห้าก็คือวันนี้นะครับผมจนไปถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับผมก็คือเออมีเวลา แปดถึงเก้า วันนั่นแหละนะครับผมเวลาก็ถือว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับผมก็แนะนำว่าให้ทำภารกิจให้ได้ทุกวันนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับผมเราเนี่ยมีโควต้าอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ภารกิจต่อวันนะครับผมก็คืออยู่บนกระดานเนี่ยจะโชว์อยู่ทั้งหมดหกภารกิจนะครับแล้วก็ในคิวภารกิจเนี่ยจะแสดงอีกสิบสี่ภารกิจนะครับผมแต่ในตอนนี้นะครับผมทำไปแล้วสามภารกิจนะครับผมมันเลยเออเหลือสิบเอ็ดนะครับผมก็คือผมเนี่ยอัดคลิปไปแล้วรอบนึงนะครับผมแต่ว่ามัน fail นะครับผมไม่รู้เป็นอะไรของมันนะครับเออนะครับผมก็เลยต้องมาอัดใหม่อีกรอบนึงนะครับอ่ะพูดอีกรอบนึงเนาะตามที่ผมได้บอกไปนะครับผมเราเนี่ยมีโควต้าอยู่ทั้งหมดยี่สิบครั้งต่อวันนะครับก็คือไอ้โควต้าทั้งยี่สิบครั้งเนี่ยนะครับผมจะถูกรีเซ็ตทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือว่าตรงกับเวลาบ่ายสามโมงของประเทศไทยนะครับผมก็คือใครที่ทำภารกิจจนโควต้าหมดแล้วในวันนั้นนะครับมันนับรวมกับการดึงภารกิจทิ้งด้วยนะถ้าเกิดว่าเราดึงภารกิจทิ้งไปเนี่ยนะครับผมจำนวนโควต้าก็จะลดลงไปด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าดึงภารกิจทิ้งจะดีที่สุดนะครับให้ทำทุกภารกิจเลยนะฮะแล้วก็เมื่อเราเออทำภารกิจได้นะครับผมเราจะได้รับแต้มเออแมงมุมนะครับผมอยู่ข้างบนมุมขวาของเออแต่ละภารกิจนะครับผมก็จะบอกนะครับจำนวนแต้มแมงมุมที่เราจะได้นะครับในแต่ละภารกิจเมื่อเราทำเสร็จนะฮะก็จะได้แต้มแมงมุมตามจำนวนนั้นเลยนะฮะแล้วก็แต้มแมงมุมที่เราได้เนี่ยนะครับผมมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมสะสมไปเรื่อยๆไปจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้มเลยนะครับผมก็คือแต้มแม็กซ์สุดเนี่ยก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้มนะครับก็จะได้รับของตามรายทางไปเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ยิ่งของตกแต่งอันสุดท้ายเนี่ยนะครับผมชิงช้ากะโหลกนกเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับอย่าลืมนะครับผมทำภารกิจให้ครบทุกวันนะฮะเพื่อจะได้รับของตกแต่งแล้วก็ไอเทมต่างๆในหน้าตรงนี้ไปนะครับเรามาพูดถึง trick ในการทำดีกว่านะครับ trick ในการทำของผมเนี่ยนะครับย้ำว่าของผมนะของคนอื่นเนี่ยอาจจะใช้วิธีการไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า trick วิธีการทำของผมเนี่ยก็คือง่ายๆ basic basic เลยนะครับก็คือเราเนี่ยดูบนกระดานนะครับผมดูบนกระดานภารกิจว่ามีภารกิจอะไรบ้างให้เราทำนะครับผมเราก็มาดูนะครับแล้วก็แยกแยะนะครับอ่านให้ดีๆนะครับว่ามันเป็นภารกิจเก็บหรือว่าเป็นภารกิจผลิตนะครับหรือว่าเป็นภารกิจให้อาหารนะครับเรามาอ่านดูดีๆนะครับผมเขาจะบอกนะครับจิ้มถ้าเกิดจิ้มไปตรงภารกิจเนี่ยเขาจะบอกนะครับว่าเป็นภารกิจเก็บหรือภารกิจให้อาหารนี่ครับเห็นไหมถ้าเกิดเป็นให้อาหารมันก็จะขึ้นว่าให้อาหารหมูสี่สิบห้าตัวอะไรแบบนี้นะฮะก็คือเออดูภารกิจดีๆนะครับผมและก็ เมื่อเราดูภารกิจเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปผลิตไอเทมตามที่เขาต้องการนะครับ อย่างภารกิจแรกอันนี้นะครับผมเขาต้องการเก็บน้ำเสาวรสนะครับผมเราอย่าเพิ่งดึงภารกิจมานะครับผมให้เราเนี่ยมาผลิตน้ำเสาวรสก่อนนะครับผมก็คือมาที่เอ่อเครื่องคั้นน้ำผลไม้เนาะแล้วก็มาผลิตน้ำเสาวรสแบบนี้เลยนะนะครับผลิตน้ำเสาวรสห้าอันนะครับผมแล้วก็เมื่อน้ำเสาวรสมันผลิตออกมาครบทั้งห้าอันแล้วเนี่ยนะครับผมเราค่อยกดรับภารกิจมานะครับผมเมื่อเรากดรับภารกิจมาแล้วเราค่อยมาเก็บน้ำเสาวรสนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะสำหรับที่วิธีการเล่นของผมนะครับเช่นเนี่ยครับภารกิจเก็บมะเขือเทศเผานะครับผมแล้วก็มาดูที่ตรงเครื่องเตาบาร์บีคิวนะครับผมแล้วก็ผลิตนะครับผมมะเขือเทศเผาไปเลยนะครับสี่อันนะครับผมแล้วก็รอจนกว่ามันจะผลิตเสร็จนะครับผมแล้วก็เราค่อยมาเก็บนั่นเองนะฮะส่วนเอ่อภารกิจให้อาหารหมู สี่สิบห้า ตัวเนี่ยนะครับผมก็ง่ายๆครับผมก็แค่ให้อาหารหมู สี่สิบห้า ตัวนะครับแล้วก็ดูระยะเวลาดีๆนะครับอย่างเช่นภารกิจให้อาหารหมูอันนี้นะครับก็จะมีระยะเวลาทั้งหมดหนึ่งวันสิบสองชั่วโมงมันเกินระยะเวลาโควต้าใช่ไหมครับแต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับผมเมื่อมันครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าเวลาในภารกิจยังไม่หมดเนี่ยเราก็จะยังสามารถทำภารกิจนั้นต่อได้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะก็สำหรับที่วิธีการเล่นของผมนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะนะครับก็หลักๆก็คือให้แยกนะครับว่ามันเป็นภารกิจเก็บหรือภารกิจผลิตนะครับถ้าเกิดเป็นภารกิจผลิตเนี่ยให้เรากดรับภารกิจมาก่อนแล้วค่อยไปผลิตนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นภารกิจเก็บให้เราเนี่ยผลิตก่อนนะครับผมแล้วค่อยมากดรับภารกิจนะครับแล้วจึงค่อยไปเก็บไอเทมในแต่ละเครื่องนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับในช่วงกิจกรรมนี้นะครับผมให้เราเนี่ยทำฟาร์มของเราทำเครื่องผลิตทุกเครื่องเลยนะครับผมให้มันเนี่ยว่างที่สุดเท่าที่จะว่างได้เลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาจะมาให้เราเนี่ยผลิตอะไรบ้างหรือว่าในแต่ละภารกิจเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยผลิตหรือว่าเก็บอะไรบ้างนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเราทำให้เครื่องผลิตของเราเนี่ยว่างจะดีที่สุดนะครับอย่างของผมเนี่ยมันเป็นภารกิจเก็บน้ำจิ้มมะกอกสามอันใช่ไหมแต่ว่าเมื่อมาดูเครื่องเออตรงเครื่องนี้ครับผมเครื่องผลิตเออน้ำจิ้มมะกอกเนี่ยมันไม่ว่างนั่นเองนะครับนี่ครับเห็นไหมนะครับเครื่องผลิตนี้ผมไม่ว่างนะครับผมผมไม่สามารถผลิตน้ำจิ้มมะกอกได้นะครับผมก็คือผมเนี่ยต้องรอจนกว่าเครื่องเนี่ยมันจะผลิตไอเทมก่อนหน้าเสร็จนะครับผมคือผมต้องเสียเวลาไปอีกอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยทำเครื่องทุกเครื่องเนี่ยให้ว่างที่สุดเท่าที่จะว่างได้เลยนะครับนี่คือเป็นทริคของผมนะครับแต่ว่าก่อนเริ่มเออกิจกรรมนี้นะครับผมก็ได้แบบเออทำแบบผลิตไอเทมอะไรต่างๆไว้เนาะนะครับมันก็ยังไม่เสร็จนั่นเองนะฮะก็เออถือว่าเสียเวลาไปแล้วกันนะเออนะครับเออแต่ว่าผมก็อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับไม่อยากให้พลาดกันเนาะสำหรับใครที่เลเวลน้อยนะครับผมก็ไม่ต้องเออเสียดายไปนะครับผมก็ให้เราเนี่ยค่อยๆทำไปนะครับผมค่อยๆทำทีละภารกิจไปนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะฮะแล้วก็ใช้สตินะครับผมในการเล่นนะครับฟาร์มเวลน้อยก็สามารถได้รับของรางวัลทุกชิ้นได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าคุณเนี่ยต้องมีเวลาเข้ามาเล่นเกมบ่อยๆนั่นเองนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับมีเวลาเข้ามาเล่นบ่อยๆนะฮะแล้วคุณก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลขั้นสุดนั่นเองนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับทริควิธีการเล่นแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมนี้นะครับใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะถ้าหากคุณกำลังอยากได้อีโมจิแบบนี้หรือป้ายข้างชื่อคุณแบบนี้และการอัปเดตข่าวสาร Hay Day ก่อนใครผมแนะนำการสมัครสมาชิกแบบรายเดือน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 โดยจะมีสองระดับสองราคาให้คุณนั้นเลือกครับระดับแรกเนี่ยชาวไร่ทั่วไปราคา สามสิบห้า บาท คุณจะได้อีโมจิเฟี้ยวๆแบบนี้ไว้กดเวลาคุณคอมเมนต์ในไลฟ์สดหรือในคลิปของผม และยังมีป้ายข้างชื่อเท่ๆที่จะเปลี่ยนไปตามการสมัครของคุณในแต่ละเดือน และยังได้เข้าถึงโพสต์พิเศษที่มีแค่คนสมัครเท่านั้นที่จะเห็นได้ โดยผมเนี่ยจะโพสต์ข่าวสารการอัปเดตเกี่ยวกับ Hay Day ต่างๆให้คุณนั้นรู้ก่อนใคร และขั้นที่สอง ชาวไร่ยกระดับราคา หนึ่งร้อย บาท คุณจะได้เข้าถึงสิทธิ์ทั้งหมดจากระดับแรก และที่เพิ่มมาคุณจะได้การกล่าวขอบคุณหลังจบคลิป ได้เข้ากลุ่มไลน์พิเศษที่ผมนั้นตั้งขึ้นมา และได้แอดบัญชี Supercell ไอ ดี ของผม ถ้าหากสนใจก็กดสมัครได้เลยครับ ตอนนี้